สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Shadow Fight เช่นเคย ไปดูอาวุธใหม่ของเรากันครับ นี่เลยครับ เป็นอาวุธที่ผมยังไม่ได้ใช้เลยนะ อาวุธใหม่แกะกล่องเลยนะครับ คือ ใหม่ๆ คือเพิ่งได้มาเลย แต่ว่าก็ยังไม่ได้ใช้นั่นแหละนะ โอเค แต่ว่าผมว่าอาวุธ Linux มันดูสนุกกว่านะ ต้องลองก่อนครับ โอ้โห อย่างแหลกเลยฮะ คืออะไรกันเนี่ย อุ้ย อยู่นานด้วยนะ อยู่นานด้วยนะ อาวุธนี้ ทิ่ม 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 โอ้โห ถ้ารอบนี้ดังไป ถ้าเสียงดนตรีดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับ มันเป็นการเทสนิดหน่อยนะ เอ้า ก้มแล้วมันไม่ลงวะ เอ้า นี่ไง โอ้ กดไม่โดนฮะ <laughs> มันชอบเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ กดโดนแล้วมัน เนี่ย มันเพี้ยนอย่างเงี้ย เนี่ย ผมไม่ได้เลื่อนอะไรเลย ผมไม่ได้เลื่อนอะไรทั้งนั้นเลย มันไปเองของมันอะ เนี่ย โอ้ เดี๋ยว ค่อนข้างที่จะ ถ้าภาษาบ้านผมก็เรียกอุกอ่างนิดหน่อยฮะ เมื่อกี้ผมกดลงนะ ผมกดเลื่อนลง แต่ มัน <laughs> เป็นอะไรไม่รู้ ปุ่มมันก็ค่อนข้างที่จะเพี้ยนนิดหน่อยนะครับ ถ้ากดพร้อมกัน2ครั้งนี่มันจะไปอยู่ตรงกลางนะ เข้าใจฟีลนี้นะ เอาตายแล้วนะตายแล้วนะ เอานี่ก็ตายแล้วเนี่ย มันสนุกดี <laughs> มี enchant มันสนุกดีนะแต่อาวุธนี้ก็สนุกเหมือนกันนะ โอ้ไม่ถึง เดินเข้ามาเรื่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆโอ้ยไม่ เดินเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้แหละ ผมว่ารอบต่อไปเนี่ยนะมันน่าจะของจริงนะ โอ้ย ยังฮะยัง โอ้คนนะ เอาไม่กินเข้ามาตายนะไม่กินเข้ามาตายนะโดนไปดิ <laughs> โอ้ตายนั่นนะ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  บูลจะแปลว่ากระทิงใช่ไหมครับแต่ถ้าเติมตัว L เข้าไปเนี่ย ใช่ป่าวะบูลแปลว่ากระทิงป่ะ เอ้า อุ้ย เอาอย่างนี้เหรอเอาอย่างนี้เลยเหรอฮะ จะกินไม่น้ำหัว โอ้ยดุนแบ็ค ทำไปเจ็บแสบเลยนี่หว่า งั้นก็โดนไปดี โอ้ไม่ทำไม กาผิดเอางั้นก็ตายไปซะ งั้นได้คอมโบโหดแน่ครับเมื่อกี้ อะไรทำอะไรโอ้โห โดนมาสกัดจุด รู้สึกว่าอาวุธนี้ก็มันก็คอมโบดีนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันใช้ยากๆนิดนึงฮะ ช่วงหลังๆมัน enchant ไม่ค่อยขึ้นแล้วมันก็ไม่สนุกฮะ โอ้โหดูสิครับ มันเหมือนรู้อะมันรู้ว่าผมจะใช้ท่าไหนอะ ผมว่าต่อไปนี้ผมว่าแผนนี้มันจะได้ผลนะ <laughs> มันหลบไปข้างหลังนู่นนะ โอ้กระตุกทำไมเลย จะกระตุกทำไมเรามันจะกระตุกทำไมเอ้าก้มทำไมก้มทำไม อย่าแพ้นะอย่าแพ้นะ เสียเวลา โอ้โห ดูมันทำ ตายไปเถอะ ต่อกันดีกว่าฮะ ไอ้เจอไอ้ตัวนี้มันไม่น่าจะง่ายเท่าไหร่นะ เอ้าแต่เข้ามาใกล้ขนาดนี้ก็ง่ายสิครับ อะไรนะแป๊กกันทั้งสอง แป๊กอะไร โดนไปดิ อย่าแป๊กอย่าแป๊กบ่อยแป๊กก็ดีแล้ว โดนสักทีไหม มาดิ เข้ามาตายเลย มา บอสก็แค่บอสเหรอวะ ไหนดูสิ เหลือเวลาเท่าไหร่ 25 วิ โอเค โอเค สเต็ปเดิม ไม่มีความพร้อมอะไรก็ลุยเลยนะ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะ เราอย่าพลาดโดนมันก่อนนะครับ ไม่งั้นเราตายหาแน่นอน รับประกันได้เลยฮะ <laughs> รับประกันได้เลย โอ้ย อุ้ย อุ้ย อย่างนี้ไม่ดีฮะ อย่างนี้ไม่ดีแน่นอน โอ้โห ดีนะ enchant มันไม่ขึ้นอะ <laughs> ดีนะ enchant มันไม่ขึ้นอะ นะ ทีแล้วละ ถ้า enchant ขึ้นนี่น่าจะดับแนวนะ โอ้โห โอ้ย โอ้ย อย่า ทำอะไรนะ ทำอะไร โอ้ ตายไปดิ โอ้ อย่า อย่าทำอย่างนั้นเชียว อย่าทำอย่างนั้นเชียว ก็โอเคครับ เป็นอันที่เรียบร้อยเราไปดูอาวุธกันดีกว่า ก็นั่นแหละครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เต็มที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ